ข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับสำหรับกลุ่มผู้มีสวัสดิการแห่งรัฐนะครับคราวนี้หลายท่านคงสับสนกับข่าวนะมีข่าวอัปเดตมานะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็คงงงว่าเฮ้ยตกลงนะครับกลุ่มผู้มีสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจำเป็นจะต้องลงทะเบียนหรือไม่นะครับมาดูกันมาดูรายละเอียดกันวันนี้ผมมีอัปเดตของอัปเดตนะอัปเดตล่าสุดเลยซึ่ง อ่านจากหลายๆสำนักข่าวแล้วก็อ่านจากข้อมูลหลายๆข้อมูลเนี่ยมันค่อนข้างดิฟกันบางอย่างนะครับไอ้ที่ เหมือนกันเนี่ยก็คือจะมีการแจกกลุ่มผู้เปราะบางก็คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งกลุ่มผู้เปราะบางได้แก่ผู้มีรายได้น้อยผู้พิการผู้สูงอายุเนี่ยแหละนะครับซึ่ง เน้นนะครับผู้ที่อยู่ในผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นหลักนะครับ ซึ่งจะแจกนะ 14.98 ล้านคนนะครับทั่วประเทศนั่นเองนะครับ และ อันเนี้ยคือชัวร์ว่าข้อมูลเป็นเหมือนกันนะครับแต่ในส่วนของการที่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วไม่จำเป็นจะต้องลงทะเบียนเนี่ยตอนนี้มันมี ข่าวอัปเดตมาใหม่นะครับ คุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลนะครับเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE มีการเปิดเผยว่ากลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือบัตรคนจนนะต้องยืนยันตัวตนรับสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาทเช่นเดียวกับกลุ่มประชาชนทั่วไป ในรอบผู้มีสมาร์ทโฟนนะครับยืนยันตัวตนได้ตั้งแต่ 1 สิงหาถึง 15 กันยายน 2567 นะครับ 15 หรือกลางเดือนนะครับกันยายนเดือนนี้นะครับและรอบผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนวันที่ 16 กันยายนถึง 16 ตุลาคม 2567 นะครับซึ่ง ก็เป็นเพื่อความ Play Safe นะครับพูดอย่างนี้ดีกว่า เพื่อความ Play Safe ผมก็จะแนะนำให้นะครับทุกท่านนะที่ เป็นผู้อยู่ในกลุ่มผู้มีสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ไปทำการนะครับลงทะเบียน ยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาทเอาไว้เพื่อเป็นการ Play Safe นะ เป็นการป้องกันเดี๋ยวสิทธิ์ตกหล่นนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยเนี่ยเรา Play Safe ได้สิทธิ์ก่อนแล้วก็ถ้าเกิดเขามีนโยบายมีข้อมูลว่าแจกผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนก็คุณก็ได้อยู่แล้วนะถ้าเกิดแจกผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนที่ลงทะเบียนมาเราก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นณตอนนี้นะครับในแอปทางรัฐเนี่ย ตัวแอปพลิเคชันทางรัฐตอนนี้ เขาเรียกว่าอะไร ตัว ตัวการจราจรนะทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับโล่งแล้วเพราะไม่ค่อยมีคนเข้าไปลงทะเบียนนะครับเหมือนช่วงแรกๆเพราะฉะนั้นทุกท่านก็ทยอยเข้าไปลงทะเบียนกันได้เลยนะครับเรื่อยๆเลยมีเวลาถึงวันที่15กันยายน2567สำหรับกลุ่มผู้มีสมาร์ทโฟนนะครับสำหรับรอบกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนก็รอวันที่16กันยายนนะครับถึง16ตุลาคม2567นะครับซึ่งสามารถ ไปลงทะเบียนนะครับได้ที่นะธนาคารออมสินอย่างเงี้ยนะครับ หรือสถานที่ นะครับหรือสถานที่ ไปรษณีย์ไทยอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถไปยืนยันตัวตนว่าเราต้องการ รับนะครับสิทธิ์ ตัวเงินดิจิทัล 10,000 บาทนี้แล้วก็มีคุณสมบัติเพียงพอนะครับที่จะรับสิทธิ์เหล่านี้เพราะฉะนั้น เพื่อเป็นการ Play Safe นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการ Play Safe ให้ทุกท่านนะครับที่อยู่ในกลุ่มผู้มีสวัสดิการแห่งรัฐและต้องการที่จะ ได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทไปลงทะเบียนกันให้พร้อมหน้านะครับไปลงทะเบียนกันเลยณปัจจุบันเนี่ยนะครับ คงไม่มีใครที่ไม่รู้วิธีการ โหลดแอปพลิเคชันหรือวิธีการลงทะเบียนแล้วล่ะนะครับทุกท่านน่าจะ พอทราบกันดีอยู่นะเพราะนั้นไปลงทะเบียนกันนะครับ และก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ นะตามคุณสมบัติเนาะก็อันนี้ก็เป็นข่าวมาอัปเดตกันนะ ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับ3ทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่1นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก LINE อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ 1. หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ 2. ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้ คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ 1. การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด 2. โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ 3. บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียม ค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย 1213 ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจ จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ 2. ห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ ABC นะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงๆบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน 1213 นะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย